กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับอุ้มนะคะ วันนี้อุ้มก็เอาเจ้า iPad mini with Retina Display ตัวนี้มาฝากจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแกะกล่อง unboxing ของจริงกันแล้วนะคะ เจ้า iPad mini สอง เนี่ยลักษณะของตัวกล่องเนี่ยจะเหมือนเดิมนะคะ ยกเว้นหน้าตาที่อยู่ใน รูปด้านหน้าตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น iPad mini ตัวเก่าเนี่ยก็จะเป็น iOS หก ค่ะ ส่วนถ้าเป็น iPad mini สอง ตัวใหม่เนี่ย หรือว่า iPad mini Retina Display ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าจอ Home Screen ของ iOS เจ็ด ค่ะ รอบๆตัวกล่องนะคะ ก็หน้าตาเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะมีคำว่า iPad mini อยู่นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีบอกสเปคค่ะ ตัวนี้ก็เป็น สิบหก กิก mini Wi-Fi นะคะ ไม่ใช่ตัว สี่จี ค่ะ สิบหก กิกค่ะ ก็เดี๋ยวสีอันนี้เป็นสีขาวนะคะ หรือว่าสี silver นั่นเอง เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูกันเลยนะคะว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างค่ะ แวบเปิดออกมานะคะ ก็จะเจอ น้อง iPad mini สีขาวตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปค่ะ จะมีให้เลือกสองสีค่ะ ตัวนี้จะเป็นสี silver นะคะ หน้าตาเหมือนรุ่นก่อนเลยด้านหน้าเป็นสีขาว ด้านหลังเป็น silver นะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นด้านหน้าเป็นสีดำค่ะ แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสี Space Gray นะคะ สีเดียวกับ iPad Air ค่ะ อุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจมากค่ะ ก็จะเป็นสาย Lightning นะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นสาย ยู เอส บี ชาร์จค่ะ ไม่ใช่สาย ยู เอส บี เป็นสายชาร์จนะคะ เป็นที่ชาร์จอย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องฮ่องกงนะคะ ก็ต้องหาอะแดปเตอร์มาเสียบเปลี่ยนเพื่อให้สามารถเสียบกับของไทยได้ค่ะ เก็บดีกว่านะคะ ตัวนี้ มาดูที่ตัวเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับอุ้มนะคะ แว็บแรกที่อุ้มจับมันขึ้นมาเนี่ยอุ้มรู้สึกเลยค่ะว่า มันหนักกว่า iPad mini ธรรมดาหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะว่า เราจับ iPad Air มานะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยมีน้ำหนักมากกว่า iPad mini ตัวนี้หนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบ กรัมค่ะ ก็คือนิดหนึ่งนะคะ ส่วนความหนาค่ะนี้หนาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ จะหนากว่าเดิมประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลค่ะ แอมหนาอยู่นิดนึงนะคะ เวลาเราจะใส่เคสเนี่ยต้องต้องลองนะคะ เพราะว่าเคสของ iPad หนึ่งเนี่ย iPad mini หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้พอดีมากนักนะคะ ทีนี้มาเปิดเครื่องให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ ด้วยความที่ iPad mini สอง หรือ iPad mini with Retina Display ตัวนี้นะคะ ใช้ชิปตัวเดียวกับ iPad Air ค่ะ นั่นก็คืออ่าชิป เอ เจ็ด นะคะ หรือว่ามันก็คือชิปตัวเดียวกับที่ใช้ใน iPhone ห้า เอส ด้วยค่ะ ซึ่งที่อุ้มบอกไปคราวที่แล้วนะคะว่า เอ เจ็ด ใน iPad Air เนี่ยดีมาก คือประสิทธิภาพดีรวดเร็ว ยกเว้นการเล่น Safari นะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็ถูกโอนย้ายมาอยู่ในนี้แป๊บเดียวนะคะ สามารถที่จะ เข้ามาสู่หน้าหน้า Home Screen ได้แล้วค่ะ ตัวนี้ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยคือจอ เจ็ดจุดเก้า นิ้วอันนี้นะคะ มีเม็ดพิกเซลมารวมกันอยู่ในนี้อยู่ประมาณ สาม ล้านพิกเซลค่ะ คือจากตัวแรกนะคะที่เป็น จอไม่ใช่ Retina อันนี้ก็เป็นจอ Retina สวยมากนะคะ แจ่มแต่แดมแจ่มว้าวมากเลยค่ะ คือเม็ดพิกเซลสามล้านกว่าอันเนี่ยไปรวมมันอยู่ในนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ มีคนถามมาค่ะว่า เอ้ย มันคล้ายกับเจ้าตัวนี้มากเลย อะไรเอ่ย iPad Air นะคะ ตัวนี้ ก็มาวางเทียบกันค่ะ จะบอกว่า <laughs> หน้าตาคล้ายกันจริงๆค่ะ ตัวนี้ ขนาดหน้าจอนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นี้อยู่ เก้าจุดเจ็ด นะคะ ก็จะสลับกันค่ะ น้ำหนักต่างกันประมาณ หนึ่งร้อย กรัม หรือว่า หนึ่ง ขีดนั่นเองนะคะ เอ่อ ซี พี ยู จะเป็นชิป ชิป เอ เจ็ด เหมือนกันทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าความไว processor เนี่ยจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ อันนี้จะช้ากว่า แต่พอมาใช้งานจริงๆเนี่ยก็แทบจะดูไม่ออกค่ะว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่แตกต่างกันนะคะ ก็เอ่ออันนี้จะเป็นการ unboxing ค่ะ เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ สีเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ นี่นะคะ หลายๆคนก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่า เฮ้ย จะเล่นตัวไหนดีระหว่างเจ้ามินิกับเจ้าแอร์นะคะ อย่างมินิเนี่ยจะถือมือเดียว มือเล็กๆของอุ้มนะคะ ถือมือเดียวได้ค่ะ ส่วนแอร์เนี่ยนะคะ ก็ถือสองมือค่ะกำลังดี แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะคะว่า ชอบใช้งานแบบไหนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันในตอนต่อๆไปแล้วกันนะคะ วันนี้อุ้มขอฝาก unboxing ไว้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเทียบความหนาให้ดูนิดนึง นี่ค่ะ ความบางใกล้เคียงกันมากนะคะ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะ เรียกได้ว่าน่าสนใจทั้งคู่ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนต่อไปของเอ่อ เจ้า iPad Air เจ้า iPad เจ้า iPad mini สอง ตัวนี้นะคะ อุ้มขอลองเข้าเว็บให้ดูนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นชิป เอ เจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้าเว็บหรือว่าสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วมาก Safari ยังมีกระตุกเล็กน้อยนะคะ ยังไงเดี๋ยวนี้อุ้มชวนไปงานดีกว่าค่ะ เป็นงานวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะสำหรับคนที่ชอบโลกออนไลน์นะคะ แล้วก็ไทย Thailand Online Marketing สองพันสิบสาม นะคะ อันนี้ก็สามารถเจอกันได้ค่ะ เจออุ้มได้ที่งานเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปกับ iaumreview ดอท คอม ค่ะ